สวัสดีค่ะอาจารย์หนูชื่อนางสาวจุฑามาศกิ่งขจรนะคะ อยู่ปีสามคณะรัฐศาสตร์ค่ะ ก็คือความรู้สึกก่อนเรียนวิชา อี ซี คือตอนแรกเลยรู้สึกว่าโอ้ตายแน่เลยทำไงดีแบบไม่รอดแน่เลย เพราะว่าหนูไม่ชอบแบบพวกคำนวณอะไรเงี้ยแล้วก็ มีกราฟด้วยก็ยิ่งแบบคิดว่ามันน่าจะยากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พอได้เข้ามาเรียนคาบแรกๆก็แบบ กดดันนิดนึงเพราะว่าเพื่อนๆคนอื่นเขาก็แบบดูเข้าใจเร็วอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูแบบเหมือนต้องกลับไปทวนหลายๆรอบอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า พอได้สอบได้ quiz ได้สอบ midterm ผ่านไปแล้วคะแนนมันก็ออกมาเกินความคาดหมายก็เลยรู้สึกดีขึ้นรู้สึกว่ามันยากแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากแบบจนเกินไปเราก็สามารถทำความเข้าใจได้แค่ต้องอ่านมากขึ้นนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ เข้าเรียนบ่อยแค่ไหน หลัง midterm นี่ ขาดไปประมาณ สี่ห้าครั้งได้ค่ะมีครั้งหนึ่งที่ต้อง present งานที่มันเป็นคาบต่อจากวิชา อี ซี หนูก็เลยอย่างที่อาจารย์สอนก็คือเรื่องค่าเสียโอกาสหนูก็เลยเลือกจะเตรียมตัวในการ present เพราะว่าเนื้อหามันก็ยังสามารถไปทบทวนได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มี มีแอบไม่ตื่นด้วย <laughs> แล้วก็ มีไม่สบายสองครั้งได้ค่ะ เอ่อเอาไปใช้ประยุกต์ใช้กับวิชาคณะยังไง หนูเรียนรัฐศาสตร์สาขาระหว่างประเทศอะค่ะก็เท่าที่หนู โดยส่วนตัวหนูเนี่ยหนูมองว่ามันช่วยหนูในการ ติดตามข่าวอะค่ะเพราะว่าเรียนระหว่างประเทศมันต้องคอยตามข่าวระหว่างประเทศอยู่ตลอดคืออย่างเช่นในข่าวเศรษฐกิจอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเวลาอ่านข่าวก็บางทีบางคำก็จะไม่เข้าใจอย่างเช่น จี ดี พี เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่รู้แต่ว่าพอหลังจากได้เรียนวิชา อี ซี พอเจอคำบางคำก็เหมือนทำให้เราวิเคราะห์ข่าวได้มากขึ้นทำให้เราแบบว่า เวลาไปเรียนในคลาสอย่างเงี้ยค่ะก็ดูเข้าใจมากขึ้น ดีใจค่ะที่ได้เรียน sec ของอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เนี่ยให้หนูได้ทำเหมือนกับคนปกติเลยแบบทำให้หนูเข้าใจกราฟได้อะหนูไม่เคยคิดว่าแบบ เฮ้ยหนูมองไม่เห็นแล้วหนูจะเข้าใจกราฟได้ด้วยเพราะว่าอย่างหนูก็เรียนไม่ค่อยเก่งเงี้ยแต่หนูก็คือสามารถเข้าใจกราฟได้สามารถตอบอาจารย์ได้แล้วก็ที่ชอบ วิธีการสอนของอาจารย์อย่างหนึ่งก็คือว่าอาจารย์เนี่ยจะหลังจากท้ายคาบอ่ะอาจารย์ก็จะสรุปเนื้อหาทุกอย่างที่อาจารย์สอนอย่างหนูเป็นคนที่ อาจจะความจำไม่ดีมากอะค่ะพออาจารย์สอนอันใหม่หนูก็ลืมอันเก่าแต่พอท้ายคาบอาจารย์ก็ช่วยสรุปอีกทีนึงก็ทำให้เข้าใจได้มากขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ